สะดวกในการเก็บได้นานแล้วก็ทานได้ทันทีนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะทุกคนดีมากๆเลย สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ วันนี้ก็จะ ปอกนี่เลยค่ะ บัวหิมะ ให้เก็บไว้ทานได้นานนะคะ แล้วก็มีความ กรอบขาวทำง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูเคล็ดลับวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็นำบัวหิมะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ อันนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้วก็จะมีบางส่วนที่ยังดำๆอยู่ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ต่อมาเราก็เตรียมน้ำนะคะ เอาไว้แช่บัวหิมะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะทุกคนมะนาว ตัวมะนาวค่ะจะช่วยทำให้บัวหิมะเนี่ยมีความขาวน่าทานนะคะ ปอกออกมาแล้วก็ไม่ดำ ก็บีบใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะมีความหอมด้วยนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยแบบนี้ แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้บัวหิมะนะคะ มีความกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้น น้ำเย็นๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ต่อมาเราก็มาปอกบัวหิมะกันค่ะ นี่ใช้ที่ปอกธรรมดาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ด้านในค่ะ เขาก็จะเป็นเนื้อที่สีเข้มๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ปอกออกไปให้ลึกหน่อย ด้านนอกเขาก็จะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้นะคะ ปอกลงไปให้ลึกถึงด้านในเลย ที่จะเป็นเนื้อฉ่ำๆสีน้ำตาลแบบนี้ บัวหิมะเนี่ยเขาจะมีความหวานจากธรรมชาตินะคะ มีสรรพคุณดีๆมากมายเลย ช่วยลดความดันโลหิต คอเลสเตอรอล เบาหวาน แล้วก็ยังช่วยในการลดไขมันพอกตับได้ด้วยค่ะ สรรพคุณเยอะแยะดีๆมากมายเลย นี่เนื้อฉ่ำๆแบบนี้ละค่ะ มีความหวานอร่อยกรอบมากๆ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หัวของบัวหิมะที่มีความหวานกรอบอร่อยแบบนี้ เราก็นำลงไปแช่ในน้ำ มะนาว แล้วก็ ที่เราใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ เป็นน้ำเย็น แบบนี้ค่ะจะช่วยเพิ่มความกรอบได้ดีมากๆเลย นี่ค่ะ เราก็แช่ไว้สักครู่นะคะ ประมาณ 3-5 นาที นี่มีความใสนะคะ แล้วก็ไม่ดำด้วยค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ เขาก็จะมีความกรอบนะคะ มีความใสแบบนี้ กรอบอร่อยก็ หวานมากเลยค่ะ รสชาติจะคล้ายๆกับมันแก้วนะคะ แต่ว่ามีความหวานฉ่ำ หอมอร่อย ทานแบบอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราทานไม่หมดนะคะ ก็สามารถ เก็บด้วยวิธีการง่ายๆ เดี๋ยวแม่ผึ้งมาดูนะคะ มาดูวิธีการง่ายๆที่เราสามารถเก็บไว้ทานได้นานๆหลายวันเลยค่ะ และยังคงมีความ สดกรอบนะคะ หวาน แล้วก็ไม่ดำด้วย เราก็นำมาห่อโดยนี่เลยค่ะ แรปด้วยพลาสติกแบบนี้นะ เก็บแบบนี้เลยค่ะ จะทานก็สะดวกนะคะ ปอกทีเดียวแล้วก็เก็บ แรปด้วยพลาสติกแบบนี้ นำไปแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ สะดวกในการเก็บได้นานแล้วก็ทานได้ทันทีนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะทุกคน ดีมากๆเลย